วันนี้ก็มารอขบวนรถจักรไอน้ำนะครับเราอยู่ที่ช่วงสะพานดำ รถนั้นผ่านสามเสนมาแล้วนะครับโน่นนะไกลๆที่เห็นอยู่
เฮ้ยลมเย็นว่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดินทางไปอยุธยาครับ รถจักรไอน้ำแปซิฟิกหมายเลขแปดสองสี่แล้วก็แปดห้าศูนย์
ใช่ใช่เอาไปไม่เอา
มาแล้ว หัวรถจักรนำมาก่อนนะฮะหัวรถจักรไม่นำนี่ไม่ใช่แล้ว รถจักรไอน้ำนะครับ ขบวนเก้าศูนย์หนึ่งกรุงเทพอยุธยา กำลังผ่าน จุดตัดปฏิพัฒน์ครับ โน่นมีคนไปยืนเสื้อชมพูก็บังนิดนึงครับ
มาแล้วขบวนพิเศษ นำเที่ยวรถจักรไอน้ำขบวนที่เก้าศูนย์หนึ่งนะ เก้าศูนย์หนึ่ง
มาแล้วครับพร้อมเสียงหวีดอันเร้าใจและ ดูหลอนๆถ้าวิ่งกลางคืนนะ
ดูเหมือนช้าแล้วก็เร็วอยู่นั่น อ๋อเขารอสุดหล่อคนเดิมหรือเปล่าน่าใช่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราไปรอกันที่บางซื่อแล้วครับ รถจอดอยู่ที่บางซื่อแล้วนะครับผู้คนมาชื่นชม มาชมบรรยากาศกัน ไอ้น้ำก็พุ่งขึ้นสูงแล้วครับ
นะ
อ๋อนี่ก็บังอีกโอ้โหแขนมาเต็มเต็ม เข้าประแจครับ
ดังไงดังไง ไปแล้วไปแล้ว ผมเป็นคน โอ้ควันขาวไปเลยนะ โอ้โหควันขาวไปเลย ไปกลับบ้านกัน
รถมาแล้วนะครับเราอยู่กันที่จุดตัดวัดเสมียนนารีครับ ขบวนรถนั้นวิ่งทางล่องนะเพราะว่า ทางขึ้นนี่ กำลังทำทางใหม่ครับ หันมาใหม่ มาแล้ว เป็นโครงการเสริมสร้างความมั่นคง ของทางครับ ก็เลยทำทางกันใหม่หลายจุดเลย เหลืออยู่ทางเดียวนะครับที่เหลือเขาก่อสร้างกันอยู่ มาที่หลักสี่นะครับตอนนี้เครื่องกั้น หลักสี่นั้นลงแล้วนะฮะ ในส่วนของขบวนรถจากไอ้น้ำครับก็กำลังมาเรื่อยๆนะใกล้จะถึงหลักสี่แล้ว ตรงนี้เราก็จะเห็น งาน เสริมความมั่นคงของทางฮะ ขุดทางหนึ่ง เดี๋ยวก็ทำทีละทางครับ รถวิ่งขึ้นได้ ทางเดียว มองเห็น ขบวนแล้วนะครับ เนี่ยมีคนซุ่มแอบถ่าย ตามกองดินกองทรายครับ เป็นเงาเป็นคนตะคุ่มตะคุ่มอยู่
เข้าร้านไหนล่ะ เนี่ยเดินไปมันพอเข้าโค้งนู้นน่าจะสวย โอ้ยนิดเดียวสายแดง เนี่ยมันอยู่ตัดกับทุ่งหญ้าสวยเลยนะ บอปะ ใช่ไหม สวยเลยมุมเนี้ย
รถประคอง วันนี้ได้หัวรถจากอัลสตอม ปกติก็จะเห็นใช้บริการคุณปู่ จี เค นะครับ วันนี้ได้ อัลสตอมทำขบวนแทน อัลสตอมสี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง